ไอ้ดูทางด้วย <laughs> go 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 brake brake b r a k รอไฟแดงรอไฟแดงก่อนเราจะไปไหนวันนี้ชูจะชิคกี้นักกีแลนด์ชิคกี้นากีแลนด์อยู่ไหนเนาะทีนี้อ้าไป จะขึ้นไปนู่นทำไมล่ะเฮ้ย hey, ดูนี่มีโอ่งมังกรด้วยเฮ้ยฟาสเตอร์ฟาสเตอร์ฟาสเตอร์ฮะฮูสครีมอิซิวเสียงรถเบรกเปล่าไม่ต้องรีบวันนี้ โอ้คาเฟ่ย <es> ิสคาเฟ่บ <lava>. ีสไบบ์บีสไบ์มีอะไรบ้างวันนี้ชิปพายโฮเมชิปฮะแซนวิชช็อปเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อนว่ามีรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาป่ะเอาไปก็ก็าวก็ก็ เก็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 ฮะฮะสงสัยพ่อต้องไปซื้อแว่นใหม่เนี่ยแว่นกระแดดอะแว่นกระแดดพ่อหายไปไหนวะสงสัยวิ่งแล้วล่วงมั้ง <c oughs> โอ้โหวันนี้แดดแรงจังเลยเนาะ เวลิสันชายเลยแล้ววันนี้ให้ใครมารับ <You. S 1> อยากนั่งรถเมย์ใช่ปะ <Yeah. S 1> โอเคเดี๋ยวพ่อมารับแล้วนั่งรถเมล์กันตอนโรงเรียนเลิกไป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 ปั่นเข้าปั่นเข้า เสียงเศร้าหลงฮะเอาจะจะปิดตาทำไมโร้านลูล่าเปลี่ยนชุดอีกแล้วมันเป็นร้านอะไรอ่ะบิ๊กตูดบิ๊กตูดไหน ร <laughs> ้านบิ๊กตูดบิ๊กบัสวางรถนะเอาไปฮะเอาไปงัป้นก อาทิตย์หน้าปิดเทอมปล่าฮะ <im it> อะไร <im it> s <S โอ้ซ่อมถนนอีกแล้ว oh, <okay. im it> ซ่อมอะไรตรงเนี้ย ซ่อมถนนโรซินาโรเจอแก๊สเวิร์กอ๋อเขาเขาซ่อมท่อแก๊สแก๊สแก๊ส for cooking cooking gas for oh Park there. Wait, wait. Bro, why oh. did he even park there? That's the right place to park. He will get arrested. Whoa, why are you even pedestrian ฮะอาจารย n t อาไปปันปันปันทางมันทางมันแคบไป ปั่นเข้าปัน่นโหว่าทิ์นี้มีฟุตบอลไองเราสายปะสายยัง โอ้ oh, ดอกอะไรนี่ลอนดอนโรดแบดเหรอตัวนี้ดอกอะไรวะเออ mm hmm. มันมีสีม่วงเฮ้ยมีแมงวันด้วยเนี่ยมีพึ้นด้วยโอเคออวิ่งวิ่งฟาสง faster a e นาะออดถามเนาะเลด Good morning Thank you โอเคก็ก็กเห็นไหมเนี่ยเรามาทันเ่ะไปสวัสดีบายไปเยี่ยมเยี่ยมแอดเดอร์เยี่ยมูโรงเรียน เราพามาดูโรงเรียนวันเนาะโรงเรียนเมืองนอกโอเคสต๊อปสต๊อปรู้แล้วรู้แล้ว